ลูกงอนิดนึง งอตรงนี้ลูกมันจะไม่ล้ำเข้าไปในเลนดำนะ อีกทีนึงลูกนี้นะ3 4ปั๊ม หยุดปั๊ม โอเคต่อไปพอมือข้างขวาหนูลงตัว F ใช่ไหม เบสลงตัวเลยคะ G ตัว G ไปนิ้วที่4เลยลูกเห็นไหมเขาบอกให้ด้วยว่าให้หนูใช้นิ้วที่4นับถอยลงไปเลยลูก นี่หนึ่งที่1 2 3 4ตัว G อยู่ตรงนี้ พร้อมกันลองดูสิคะ อีกทีหนึ่ง อีกหนึ่งที่ รวมกัน ช้าๆ3 4มีหยุดมีหยุดปั๊ม เกือบตรงแล้วเกือบตรงนี้นะ one two three four two three four two three นี่น่า
น่าดูเนี่ย
two three นี่น่า
น่าดูเนี่ย
ตั้งแต่แรกลูก one two three four two three four ใจเย็นลูกใจเย็น เดี๋ยวรอตรงนี้ one two three four two three four two three นี่น่า คิตตี้ ไป โอเค อ้าวรอบสุดท้ายนับขึ้นกันเองใครนับก็ได้ค่ะ นับแค่ว่า one two three four เพื่อว่าจะเริ่มพร้อมกันลูก เอาโยนไปทางนี้โยนไปทางนี้
เกรงใจเกรงใจ
นีน่าไม่ไหวแล้ว
แต่ แบบพี่ค่ะ
นีน่าก็แบบแย่งเป็นน้องเลย
ไม่ ดับเลย
นีน่าไม่ไหวแล้ว อ่ะนีน่านับเลยเลิกใหม่
นับ
one two three เดี๋ยวจะแบ่งกันอันนี้ one อันนี้ two อันนี้ three รับรองขึ้นคนละติ้งสองติ้งแน่ลองสองรอบติดไหวไหมลูก สองรอบสมมติว่าตอนสุดท้ายเราจะลงอะไรปั๊ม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  two three four เริ่มใหม่ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มลองดูนะ ถ้าคนละปั๊มสองปั๊มนะ ลองดูลองดู ไม่แน่รอบนี้สมาธิดีๆอาจจะจบก็ได้นะสองรอบอ่ะ คิตตี้บอกหนูรอนานแล้วค่ะ
เราจะมือแข็ง
One two three four One, two, three, four. เยี่ยมมากอ้าว หน้า slow บ้า ปั๊ม